เอาละครับ สวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey นะฮะ และคลิปโปเกมอนโกเช่นเคยนะครับสำหรับใครยังไม่กดถูกใจ subscribe รบกวนกดให้ด้วยนะครับ กดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ มาทุกคนครับผมวันนี้ Raid Out นะครับผมเป็น Raid Out อีกครั้งนะ อยู่กับน้อง แลนโดรัสปะ <laughs> เช็คแป๊บนะครับผมแลนโดรัสนะฮะร่างสัตว์ศักดิ์สิทธิ์นะครับผมนะนี่นะฮะนะครับผมเดี๋ยวเราก็ให้ supporter ของเราชวนมาเช่นเคยนะฮะและแน่นอนนะครับผมนะก่อนจะไปกันมากกว่านี้นะหากต้องการเติมเกมและต้องการความคุ้มค่าจะจัดทำยังไงดีครับ
มีบริการเติมเกมโปเกมอนโกนะครับผมคุ้มค่ากว่าเติมเองแน่นอนนะครับหากใครมีปัญหาเรื่องการเติมเกมไม่ได้นะครับหรือรู้สึกว่าเติมแล้วยังไม่คุ้มค่ามากพอนะครับผมสามารถติดต่อเพจตามรูปที่แสดงนี้ได้เลยนะครับผมแคปจอนี้แล้วไปแจ้งได้เลยนะได้ราคาคุ้มค่ากว่าที่เติมเองแน่นอนครับรีบเติมและมาตีบอสลุ้น Shiny และเกลือไปด้วยกันนะครับ
มาทุกคนครับผมมาตัวแรกเรามาแล้วนะฮะ แลนโดรัสนะครับผมนี่นะครับเข้าไปกันเลยเมื่อกี้ bug นะครับผมไม่เห็นรายชื่อเพื่อนนะครับโอเค ready ครับ go นะครับผมมาแล้วโอ้สีฟ้าหมดเลยโอ้โหเธอเอ้ยแต่จริงๆเราควรจะ mega กดเลยละกันนะครับผม mega ฟรีก็กดเลยรออะไร <laughs> เกนชิกาดอนเอ้ยไคโอกา <laughs> มาพร้อมแล้วนะครับสำหรับตัวแรกแล้ววันนี้ supporter ผมขอ 4-5 ตัวเลยนะครับก็แล้วแต่ทางนั้นชวนได้เลยนะครับผมได้หมดนะแต่ตัวนี้ สอนจับหรือยังน้องเป็นธาตุดินบินแปลว่าไม่แพ้สายฟ้าเนาะแพ้น้ำแข็งคูณ2นะครับผมจริงๆเราต้องใช้มอนน้ำแข็งนะฮะทำไมเขาเอามอนน้ำมาให้เราหมดเลยอ่ะไม่มีใครใช้มอนน้ำแข็งเลยเหรอครับดินแพ้น้ำแข็งใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดใช่สิเนี่ยมีแล้วฮะด้านข้างผมน่าจะเป็นคิวเลมเหรอเอาไม่ใช่ชื่ออะไรตัวเนี้ย เครเบตเหรอแมมมู เรียบร้อยครับผมตัวแรกจบไปแล้วนะครับตายไปพร้อมผมเลยขอ shiny นะครับเอ๊ะหรือว่าตัวนี้มี shiny แล้วทั้ง2ร่างนะครับอาจจะเป็นตัวนี้ป่ะที่มีตัวเดียวเลยนะครับผมใช้เอ่ย shiny นะฮะตีแรงจัดๆอย่างนี้นะครับผมมา ใช้ ไม่นี่ครับผม2176นะฮะร้อยเท่าไหร่ไม่รู้นะครับผม19บอลโอ้ยตัวนี้เท่นะดีไซน์ตัวนี้พอได้อยู่นะครับตัวอื่นดูแปลกๆนะตัวนี้ได้อยู่นะครับ น้องเหมือนเสือเลยเสือแก่ไลโคในอีกเวอร์ชั่นหนึ่ง <laughs> ไลโคเวอร์ชั่นแก่แล้วนะครับเพื่อนก็ขยันโยกซ้ายขวาเหมือนกันนะ โอ้โหไม่ตีเลยครับผมโยกอย่างเดียวชีวิตเอาโยกทั้งวันทั้งคืนนะ <laughs> ตีแล้ว ฟับโอ้โห แรงไปหน่อยครับไม่ติดครับผม ประมาณนี้ โอเคโอ้ยังเกสอยู่เลยเหรอครับ ต้องเข้าวงหนวดมาอีกนะครับเนี่ยโอเคล็อกใหม่นะ ผมเมื่อกี้ก็เล็กมากแล้วนะครับ อย่างนี้เลยเหรอฮะนี่มันวงเท่ามิวทูเลยนะ โอ้ โอ้แล้วเขารอกันนะดิฮะมันจับยากแล้ว โยกทั้งวันทั้งคืน ผมไม่น่าจะได้แล้ว มุมเมื่อกี้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยผมว่า ตรงกลางยังยากเลยครับ วงเล็กมากๆเลยนะครับเนี่ย X แล้วแหละแต่ว่าสอนจับบอกเลยว่าตึงนะฮะ ตึงแน่นอนนะครับผม วงเล็กมากอ่ะแบบ เข้าหนวดมาอีกแล้วเนี่ยถึงตาอยู่แล้วอ่ะ แรงไปนะครับยังไม่คงที่เลยครับผมขอลงตรงจมูก ลองสิไม่ได้ผมว่าไม่ได้ <laughs> เห็นปะไม่มีทางครับผมรู้ตัวเลยครับเพราะว่ามันโยนยากมากครับฝั่งนี้ก็ยังยากเลยนะเนี่ยมันแรงเท่ามิวทูเลยอะซึ่งถ้ามิวทูมันยังดีกว่าคือมันไม่โยกซ้ายขวาไงอันนี้โยกไม่หยุดเลยไปแล้วตัวที่2 <laughs> supporter ผม <laughs> สงสัยไม่ได้ดูเราจับอยู่นะจับอยู่ตลอดเลยพร้อม โอเคเกินไปชวนมาแล้วเหรอ ยังนะโอเค ขอดูนิดนึงนะครับนี่ไงมีทั้งสองร่างแล้วนะครับผมนะทั้งตัวนี้แล้วก็สัตว์ศักดิ์สิทธิ์เลยนะครับแล้วก็มีร้อยนี่คือแลนโดรัสปะหรือว่าตัวที่แล้วป่ะที่เคยโชว์ไปมีร้อยทอร์นาดัสนะครับผมมีตัวเดียวใช่ไหมใช่นะครับผมใช่ โอเคมาแล้วนะฮะตัวที่2นะครับต่อเนื่องกันเลยนะครับผมจัดไปตอนนี้บัตรลดราคาอยู่นะครับบัตรตีบอสนะฮะมัน195หรือว่า190นะ195บ้าน1ใบถ้า195มันจะเป็น390เนาะแต่ตอนนี้มันลดเหลือประมาณ300บ้างนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับผมเพราะว่าวันนี้ตีเยอะนะฮะเรามี5คนละทีมเรานั้น ready เลยมอนน้ำแข็งผมมีตั้งเยอะนะทำไมเอาพวกนี้ให้นะฮะมอนน้ำแข็งเอาท่าน้ำแข็งแล้วกันนะซุยคุณผมก็เป็นท่าน้ำแข็งนะฮะ ICE เอา ไม่เป็นไรเดี๋ยว cancel เอานะฮะ เรียงตาม combat เนี่ยคือตัวที่มีธาตุน้ำแข็งทั้งหมดนะธาตุน้ำแข็งไม่ใช่ธาตุนะก็เก่งๆอยู่นะเนี่ยฟรีเซอร์ซุยคุณอัพเต็มแล้วมีริบบิ้นด้วย <laughs> มันยังไม่เอาออกมาให้ผมเลยแต่ว่ามอนธาตุน้ำผมโหดกว่ามันแพ้น้ำแข็งคูณ2ใช่ไหม8คนไวมากเลยนะฮะ ทำไมมีคนเอาเลโคซ่าด้วยใช้ท่าไฟฟ้าเหรอเลโคซ่าจะใช้ท่าอะไรเนี่ยนุ้ยน้องอีวุยใส่หมวก <laughs> กาเซียโอ้ทีมนั้นก็ทีมน้ำแข็งเลยกาเซียโอ้โหรู้สึกจะเป็นตัวเด็กน้อยนะคนนั้นอะฝั่งนู้นนะครับผมโผล่มาตายโผล่มาตาย <laughs> เป็นธาตุน้ำแข็งก็จริงนะแต่ว่าตายรัวๆเลย เกียราดอสช่วงนี้เมกาไม่มีตัวใหม่ๆเลยเนาะสงสัยจะต้องรอ Event นะครับผมเดือนหน้ามันเป็น Go Tour ใช่ไหมฮะ Go Tour รอบนี้มันเป็น Gen 4 แล้วนะครับผมมันเลย Mega มาแล้วด้วยใช่ไหมแต่ Mega บางตัวก็ยังอยู่ Gen 4 ใช่ไหมฮะใช่เอ่ย Shiny ไม่ได้เลยฮะใช่ ไม่นี่ครับผม2194ไม่น่าจะดีนะครับ โดนหลอกโอ้โหโดนหลอกหัวเราะใส่ด้วยได้แล้วปั๊บตรงนี้โอเค โยนประมาณครึ่งจอนะครับผมอยู่ประมาณครึ่งจอนะความแรงนะฮะไม่ถึงมิวทูนะผมว่า เบากว่ามิวทูหน่อยแต่วงเล็กอยู่ <laughs> ฝืนฝืนฝืนฮะมันไม่ได้หรอกนะครับผมต้องฝึกอีกเยอะวงเนี้ยรู้เลยนะฮะแต่ฝืนไง โอ้โหแรงไปก็ไม่ได้นะฮะนิดเดียวก็แรงเกินแล้วนะครับผมมันเสียเวลาที่มันไม่ค่อยตีเนี่ยแหละครับผมว่านะ โยนเอ็กยากจริงๆออกแรงเกินไม่ได้เลยฮะมันน่ารำคาญแค่ว่าโยกเนี่ยเมื่อไหร่เบอร์รี่ใหม่จะมานะเป็นกล้วยสีอะไรดี ตอนนี้มันมีสับปะรดสีเงินเบอร์รี่ทองกล้วยสีทองแดงใช่ไหม <laughs> จะเป็นอะไรดีครับเป็นกล้วยผสมกับเบอร์รี่ใช่ไหมคือแบบว่ามึนแล้วก็เพิ่มโอกาสจับติดเบอร์รี่เงินไอ สับปะรดไม่ใช่โอ้พูดไปเรื่อยเลยครบเลย <laughs> เท่าราสเบอร์รี่นะครับผม ต้องอันนั้นแล้วแหละผมว่าเพิ่มโอกาสจับติดกับมึนน่าจะดีนะ bronze banana <laughs> แต่ว่าจริงๆมันไม่ได้พูดว่าเป็น banana ใช่ไหมฮัลโหลเพื่อนไม่ยอมตีเลยฮะโอ้โหนิ่งเลยก็ผมไปให้กล้วยมันไงเราคุยเรื่องกล้วย <laughs> เราคุยเรื่องกล้วยผมเลยไปเผลอให้กล้วยไงมันก็เลยไม่กลับมานะฮะโอเค Golden Raspberry ก็ได้นะฮะมัน Nanab Berry ใช่ป่ะไม่ใช่ Pineap Pineap อะมันน่าจะมาจาก pineapple ใช่ป่ะก็คือสับปะรดใช่ไหมฮะแล้วตัดมาแค่ข้างหน้าเป็นพาย ไม่ดีนะครับผมโอเคบอกพร้อมแป๊บนึง เดี๋ยวค่อยมาถกเรื่องไอเทมใหม่นะฮะเมื่อไหร่จะเข้า <laughs> มาถกเรื่องไอเทมใหม่กันนะฮะพูดไปเรื่อยเฉยๆนะครับอ๋อเป็น Nanab จริงๆด้วยก็คือ banana เงี้ยเป็น Nanab ราสเบอร์รี่มันก็เปลี่ยนเป็น golden raspberry แล้วก็เป็น silver pineapple berry ดังนั้นมันควรจะเป็นอะไร bronze Nanab berry อ่ะ <laughs> นั่นน่ะสิครับควรเข้าได้แล้วนะของใหม่ๆเนี่ยแต่จะบอกว่าไม่มีของใหม่ก็ไม่ใช่เนาะเนี่ย Shadow Shard Purify Gem นะฮะซิกาดคิวนะครับผมมาแล้วนะฮะตัวต่อไป ตัวที่3จัดไปครับโอ้โค้ดโคตรเท่ ไวเนาะไวอยู่นะครับไวจริงออกท่ากันทีลดกันพึบพับเลยใช่ไหม <laughs> ปลาวาฬสีดำของผม โคตรเท่อะ2210เมื่อกี้เรา22เท่าไหร่อ่ะต่ำมากเลยเหรอครับโอ้แล้วยุทธเมกาใครก็ใช้กัน โธ่เอ้ย ใช้ นี่ครับผมโธ่เอ้ยแล้วมาอย่างต่ำเลย <laughs> โอ้ยจะบ้าตาย โอเคประมาณนี้เหรอ เข้ามาในหนวด หนวดอ่ะไม่ได้นะทุกคนต้องเข้ามาในหนวดเว้ย โหแล้วมันก็เล็กเกิน เนี่ยได้แล้วมั้งโหเล็กจังเลยอ่ะไม่เอาดีให้ผมได้ EXP เถอะ1,000อ่ะ ไม่ยอมมันไม่ยอมไม่เอา คนอื่นเขาจะยังไม่เสร็จกันผมไม่รีบ ไม่เอา ปั๊บโอเคเรียบร้อยครับผม2210คือต่ำมากเลยใช่ปะ <laughs> ไม่ต่ำนี่มาเฮ้ยสูงเราได้21มาโดยตลอดโอเค แต่ยังอีกยาวไกลห่างไกลไม่ได้ใกล้เคียงเลย22นี่สูงเว้ยนึกว่าแบบต่ำจัดๆนะครับ สูงสุดของผมเท่าไหร่98ป้าแลนโดลัส trade มายังไม่ดีเลยนะครับ ติด lucky เพราะว่า น่าจะใช้ lucky friend trade มานะร่างนี้เรามี98ร่างสัตว์ล่ะมันเป็น2224นี่ดีสุดของเรายังขาดอีกเยอะเลยนะครับเราบัตรหมดเนาะนะครับผมตอนนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะเนี่ย remote raid box นะ310เหรียญเองนะครับผมอันนี้195 2อันก็คือ400ทอน10ใช่ไหมนะครับผม390เนาะต้องบอกว่า310เหรียญบาทมันก็เกินไปนะมันประหยัดลงมาเยอะอยู่นะครับ แล้วก็แถมโพฟินอันหนึ่งนะครับผมกดไปเลย2ทีนะฮะของฟรีรับด้วยนะฮะโอเคไม่โดนหลอกไม่โดนหลอก <laughs> ถือว่าวันนี้รอดนะครับผมทำไมเขาซื้อคุณขึ้นมาให้ผมแล้ว ซื้อคุณก็มา ready เลยแล้วกันนะครับ supporter ผมเอานี่ออกแล้วน่าจะครบแล้วนะครับพอเปิด public มากันเต็มเลยดีจังเลยฮะจะได้ตีลงไวๆนะฮะน่าจะได้5ตัวนะครับผมหลังจากที่ถามแล้วไม่ได้ตอบผมว่ากี่ตัวนะฮะเพราะว่าวันนี้เราจะตีกัน 4-5 ตัวนะครับแต่ตอนนี้4ตัวก็ยังไม่ได้บอกว่าตัวสุดท้ายนะแปลว่าได้5ตัวแล้วครับผมธาตุน้ำแข็งเลยธาตุน้ำแข็งคู่นะครับผมว่ามันเล่นง่ายกว่านะครับก็เลยเปลี่ยนไว้เป็นท่าแบบนี้นะฮะจริงๆท่าน้ำอาจจะเก่งกว่าก็ได้ปะน้องไม่ค่อยติด tier ใช่ไหมฮะน้องซุยคุณตัวนี้เป็นซุยคุณ IV 100ด้วยนะครับเนี่ยใช้นี่ IV 100นะไม่เห็นคนใช้เท่าไหร่เนาะนะครับมันอัพได้ไม่สูงเลยครับนี่ขนาดอัพเต็มแล้วนะเนี่ยยังได้นิดเดียวเองนะครับไม่ถึงเต็ม40เนาะ50ผมยังไม่อัพนะเดี๋ยวรอ quest ไม่รู้จะแบบมีโอกาสได้ถึงหรือเปล่า <laughs> โคตรยาวนานนะครับคือจริงๆแล้วถ้าอยากจะเลเวลขึ้นไวๆนะครับรับของขวัญกับเพื่อนนะครับผมแล้วก็กดไข่ตอนเท่าไหร่นะ30วัน90วันใช่ไหมฮะมันจะขึ้นไวมากนะครับผมยืนถึกจัดๆนะครับผมสมเป็นซุยคุณจริงๆมาฉาย ไม่นี่ครับผม2202ไม่ดีนะฮะโอ้สับปะรดผมเยอะมากผมเพิ่งสังเกตตัวเอง200กว่าลูกเลยเหรอ <laughs> เฮ้ยล่างหนวดก็ได้แล้วแล้วทำไมรอบแรกมันถึงไม่ได้อ่ะนั่นสิครับเป็นคำถามที่ดีฮะรอบแรกผมล็อกเกินหนวดไปอีกเหรอฮะ ฝั่งนั้นไม่ได้อ่ะดิ <laughs> ห่างไกลจัดจัด โอเคโยนแค่ครึ่งจอไม่ถึงครึ่งด้วยนะเนี่ยอย่าสอนจำว่ากันครับผมโอเคตัวสุดท้ายเนาะ นะครับติดแล้วฮิวไม่มีใครน็อกเนาะเฮ้ยซุยคุณน็อตพอดีเลยเหรอโอ้พอดีเลยครับไอ้นี่ของก็ไม่เต็ม ไม่เต็มก็แย่แล้วขาดหน่อยเดียวนะทิ้งไปเลยโอ้ rare candy เยอะนะเนี่ย XL Candy ก็เยอะสักครู่นะครับผมตัวต่อไปนะตัวสุดท้ายนะครับ มาครับทุกคนฮะตัวสุดท้ายของเรานะครับมาแล้วเดี๋ยวเรามาสอนจับกันนะครับปลด private ไปแล้วนะอันนี้เป็นเทคนิคการชวนนะครับผมนะก็ให้เปิด private group ก่อนเนาะแล้วก็ชวนนะครับผมแล้วก็พอคนในห้องในทีมเราเข้าครบแล้วนะค่อยปลด private ออกนะมันจะทำให้คนข้างนอกเข้ามาได้นะอันนี้จะทำให้ห้องเราไม่เต็มแน่นอนนะครับผมการันตีนะไม่งั้นบางทีแบบว่าเรารีโมทกันไปเยอะๆนะอาจจะทำให้ห้องเต็มได้นะครับผมนะ15 คนครับสุดยอดมากๆนะจัดไปนะวันนี้5ตัวดูกันแบบว่าจูใจนะครับผม 5 ตัวลุยกันนะครับ14 คนสำหรับตัวนี้ชัยเอ๋ยชัยนี่นะครับมาปิดคลิปแล้วก็อดสอนจับเป็นไง <laughs> มาดูกันว่าทุกคนจะได้ดูการสอนจับหรือเปล่านะครับ มา ลดไวจัดๆเลยนะฮะโอ้โหสุดยอด ไวมากเลยครับผมโคตรไวไวแบบไวจัดๆ <laughs> เรียบร้อยครับผมชัยเอ๋ยชัยนี่นะมาหน่อยนะครับชัยนี่จงมาได้อะไรหรือเปล่าเฮ้ย แต่งตัวเท่จัดๆใช่ ไม่นี่ครับผม2 2 2 300ปะเนี่ยมาสอนจับกันครับนะไม่ร้อยนะครับผมร้อยคือ2241นะครับไม่เป็นไรนะจัดไปนะครับผม <laughs> ทุกคนมานะสอนจับกันนะครับได้แล้วโอเคครับผมมานี่นะฮะเอาเรื่องของเบอร์รี่ก่อนนะครับย้ำทุกรอบแล้วกันนะเผื่อมีผู้เล่นใหม่มาดูคลิปนี้พอดีนะใครอยากจับติดง่ายๆนะให้ใช้ทิ้งไปแล้วนะ ราสเบอร์รี่นะหรือว่าเบอร์รี่ทองนี้นะครับจะทำให้เราเพิ่มโอกาสจับติดนะครับผมนะใครอยากได้ลูกอมเพิ่มขึ้นแบบผมนะก็ใช้สับปะรดนี้นะฮะมันจะได้ลูกอมคูณ2นะแต่ว่าถ้าใช้สับปะรดสีเงินเนี่ยจะได้ลูกอมคูณ2นะแล้วก็ rate จับติดนะครับเหมือนไอ้ราสเบอร์รี่ธรรมดานะฮะแล้วก็ลูกอมบวก1ตัวนี้มันได้3คูณ2เป็น6นะจากนั้นบวก1ก็จะกลายเป็น7นะครับแต่ว่าผมก็จะย้ำทุกรอบแล้วกันนะครับว่าผมไม่แนะนำให้ใช้จับบอสนะไปจับตัวข้างนอกร่าง2ร่าง3ดีกว่าเนาะนะครับผมดังนั้นอันนี้ผมสอนจับขออนุญาตใช้เป็นสับปะรดก่อนนะล็อกบอลก่อนเนาะ ประมาณนี้ได้แล้วนะครับเขี้ยวนะแล้วก็จมูกนะผมให้เลยเขี้ยวเข้ามานิดนึงนะค่อนข้างเล็กหน่อยนะครับผมนะแบบเมื่อกี้นะฮะแอนิเมชันตัวนี้นะครับเขาจะตีนะเอามือตะปบมาฝับจากนั้นนะก็จะเอาขาใช่ป่ะกลับไปที่เดิมใช่ไหมครับผมนะตอนนี้เขาตีมาเราควงบอลนะพอเขาตะปบเสร็จเราโยนไปเลยเนี่ยโยนไปเลยนะครับผมตอนตะปบเสร็จจะถึงทันกันพอดีนะครับผมมาโยนประมาณนี้นะครับผมเนี่ย นะฮะครึ่งจอแล้วก็ย้ำนิดนึงสำหรับผู้เล่นใหม่แล้วก็ถ้าไม่รีบนะอย่าไปโยนมาเลยอย่างเงี้ยนะฮะเอาตรงกลางจอดีกว่านะครับผมอันนี้คือบอกเลยตรงๆเลยว่าริมจอทั้งสองฝั่งโยนยากมากนะครับผมตัวอื่นยังพอโยนได้ตัวนี้ผมไม่ได้เลยนะคนอื่นจะทำได้นะนี้ผมทำไม่ได้นะครับผมนะเราไม่รีบรอบนี้ก็ค่อยๆนะครับผมไม่ถนัดเลยอ่ะบอกตามตรงโยนไม่ถึงปะเนี่ย ขออนุญาตเอียงตัวเลยนะฮะเพื่อความแบบว่าถนัดนะครับผม <laughs> มาเพื่อนกลับมาได้แล้วนะฮะลีลาเยอะเกินไปแล้วนะครับ โอ้โหลีลาจัดเลยลีลาจัดนะฮะตัวนี้ดีกว่าตัวที่ผมมีตัวที่แล้วปะ นี่นะครับผมแล้วก็โยนไปโอ้โหไม่ถึงซะด้วยสอนจับเป็นงี้ทุกที <laughs> เอาใหม่นะเอาใหม่นะเมื่อกี้ไม่เอาลีโอ้โหมันเสียเวลาเนี่ยทุกคนตอนที่มันโยกไปมาเนี่ยแหละผมว่านะครับเป็นตัวที่ผมจับนานกว่าแบบตัวอื่นเลยอะขึ้นลงก็ยากซ้ายขวานี่รำคาญกว่านะเนี่ยไม่ยอมนะฮะมา <laughs> จะได้จับไหมอ่ะ จะได้จับไหม ครับนี่นะครับผมประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ยแถวๆเนี้ยครึ่งจอของเครื่องผมนะฮะ โอ้โหแล้วก็อย่างนี้ตลอด เห็นไหมตัวแรกอ่ะกว่าจะติดดูตัวนี้ <laughs> เกือบดีนะครับผม93ใช่ไหม98 96 93นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับโอเคผมสำหรับวันนี้ก็5ตัวนะครับจบไปแล้วนะขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังมาถึงตอนนี้นะและที่ขาดไม่ได้นะขอบคุณ supporter ทุกคนที่สนับสนุนของเราในการทำคลิปนะตอนนี้มี supporter ระดับนักผจญภัยตามชื่อที่ขึ้นนี่เลยขอบคุณเป็นกรณีพิเศษด้วยนะครับใครพอมีกำลังอยาก support ช่องเรานะกดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครด้านล่างนี้นะอยากมีชื่อขึ้นที่เทพแบบเมื่อกี้นะกดระดับนักผจญภัยมาได้เลยนะใครยังไม่พร้อมรายเดือนไม่เป็นไรนะรายรอบเรามีนะกด thanks หรือขอบคุณใต้คลิปเช่นเดียวกันนะครับเลือกยอดเงินพร้อม donate นะตอน donate ก็จะคอมเมนต์เท่ๆได้ด้วยนะครับผมและช่องทางนะที่ทุกคน support ผมได้นะการเข้ามาดูคลิปบ่อยๆนะเข้ามาอย่าลืมกดไลค์ใจดีช่วยแชร์ด้วยนะและที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์จากช่องของผมนะครับฝากพวกเราชีวิตทุกคนนะสำหรับทุกๆคอนเทนต์ที่โพสต์ไปด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วนะขอบคุณคนดูทุกคนอีกครั้งครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดี